สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่สนุกสนุกกันเนาะ แล้วแต่หน้าไพ่เลยค่ะ วันนี้เราก็เปิดหน้าไพ่ไว้แล้ว ไม่รู้ว่าจะไปดึงดูดและไปตรงพลังงานของท่านใด แต่ที่แน่ๆ สิ่งที่ผู้อ่านเห็นในหน้าไพ่สำรับนี้นะคะ หน้านี้นะ เป็นคนที่เงียบกันไปละ ทำให้กันเสียความรู้สึก ทำให้กันเจ็บ จบกันไปแล้วค่ะ ความรักครั้งนี้บอกได้เลยว่าจบกันไปแล้ว บางพลังงานเนี่ยไปดึงเอาตัวเลือกทางเลือกหรือเป็นเหมือนแบบว่า เอ่อ มีตัวเลือกอะ แล้วก็ไปแอบทำอะไรลับหลัง กับคนรัก ทำให้มันจะต้องทำให้กันเสียใจ ทุกอย่างมันจะต้องจบ บางพลังงานนะคะ เหมือนไปแอบทำอะไรลับหลังอะ อืม แล้วก็ทำให้คนคนหนึ่งเสียความรู้สึก ทำให้คนคนหนึ่งเจ็บ แต่บอกได้เลยว่าการที่เงียบกันไป การที่นิ่งกันไปในครั้งนี้ มันมีพลังงานใครคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอยากจะกลับเข้ามา เหมือนอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กับสิ่งที่ผิดพลาดก่อนหน้านั้น ทำให้กันต้องเจ็บ ทำให้กันต้องเสียใจ มันเป็นเหตุที่จะต้องจบกันไปในครั้งนั้น มันยังรักกันอยู่ และมันยังต้องการกันอยู่ มันจะมีการแอบคิดแอบวางแผน เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่ เพื่อที่จะมาเคลียร์ เพราะรู้สึกว่าการนิ่งครั้งนี้น่าจะนานแล้วค่ะ ใต้สำรับมันน่าจะนานละ สักระยะใหญ่ๆละ แต่ความรู้สึกคือจบก็จริง แต่มัน มันยังต้องการกันอยู่ มันยัง ยังรักกันอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผู้อ่านเห็นคือการสืบส่อง มีการสืบส่องแอบส่องแอบมองกันอยู่ทั้งๆที่มันก็จบไปแล้วนะคะ มีการอยากจะกลับมาเคลียร์อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ คนคนหนึ่งค่อนข้างที่จะรักมากๆ เป็นคนรักที่รู้สึกว่าหน้าที่จะดีมากๆ ก่อนหน้านั้นหน้าที่จะใจดีด้วยความใจดีนี่แหละ เต็มที่กับความรักมากๆ แต่สิ่งที่ได้รับก็คือการถูกหักหลัง การไปดึงเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือจะรักแค่ไหนก็ให้ความชัดเจนอะไรไม่ได้นะคะ บางพลังงานมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางพลังงานนี่แอบไปดึงเอาคนอื่นเข้ามากับความสัมพันธ์ บางพลังงานก็เหมือนกับต่อให้เราจะรักมากแค่ไหน ก็เป็นแค่คนแอบคบแอบคุยอะไรอย่างเงี้ย คนคุยแบบไม่มีความไม่ให้สถานะอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามนะคะ อ่า แยกพลังงานด้วยนะ มันไพ่คือมันอ่านได้หลายหน้าเนาะ ก็มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มันอาจจะตรงไม่ตรง พลังงานอาจจะสลับกันได้แล้วแต่เลยนะคะ ใช้วิจารณญาณด้วยนะ ดูซิว่าพลังงาน การที่อยากจะเข้ามาเริ่มต้นใหม่นี้ จะเป็นยังไง พลังงานคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ จะมาจริงจังค่ะ เห็นได้เลยว่าจะมาจริงจัง บอกได้เลยว่าพลังงานไพ่หน้านี้มีการแอบสืบแอบส่อง กันนะคะ แล้วก็การกลับเข้ามาครั้งนี้จะกลับเข้ามาเพื่อจริงจัง นะคะ ไม่ได้คิดเล่นๆละ เพราะฉะนั้น บางพลังงานนี้อาจจะบล็อกกันไปนะคะ จะมาหาทางออกกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าก่อนหน้านั้น ยังไม่มีความชัดเจนเขาจะกลับมาเพื่อหาทางออกเขารู้สึกอึดอัดใจกับสถานการณ์นะคะ แล้วบอกได้เลยว่า บางพลังงานนะ แค่บางพลังงานนะคะ ใครคนนั้นเขาอาจจะมี เพศหญิงที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเขา อาจจะเป็นแม่เขาก็ได้ อาจจะเป็น คนของเขาก็ได้ นั่นก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้ก่อนหน้านั้น นะคะ มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่มันเป็นอุปสรรคและปัญหา กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา แต่บอกได้เลยว่า คุณ เป็นอะไรที่เขาคิดถึงมากๆ คุณเป็นคนที่ ดีกับเขาดูแลห่วงใยปฏิบัติดูแลใส่ใจเขาดีมาก ซึ่งมันเป็นอะไรที่เขายังนึกถึงอยู่ เขาคิดถึงคุณค่ะ พลังงานคุณและเขาอาจแตกต่างกันนะคะ คุณอาจจะน้อยกว่ามากๆค่ะ หรือเขาอาจจะน้อยกว่าคุณมากๆนะคะ ดูซิว่าเป็นยังไงอีก เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากมามอบสิ่งดีๆของมีค่าให้กับคุณ เขายังนึกถึงความสดใส ความน่ารัก ความเป็นตัวของตัวเองของคุณ เขายังเห็นคุณค่าในตัวคุณบอกได้เลยว่า พลังงานคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้จะมีคน อยากจะมาเคลียร์ อยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะทำให้การเสียความรู้สึกยังไงก็ตาม แต่คนคนนี้พยายามคิดและวางแผนจะเข้ามาหาคุณนะ พลังงานหน้าไพ่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ย ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณมากๆ คุณเป็นคนที่เข้าใจเขา แล้วเป็นเหมือนโชคชะตาที่ต้องได้มาเจอกัน เขามองว่าคุณคือเนื้อคู่เขา เขาไม่สามารถตัดคุณ เอาคุณออกไปจากชีวิตเขาได้ เขาผูกพันกับคุณ มันเหมือนกับ คุณคือสิ่งดีๆในชีวิตของเขา ซึ่งเหมือนกับโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบสิ่งดีๆของขวัญของล้ำค่ามาให้แก่เขาอะ แต่ด้วยแต่ละแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนก็อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วแต่มาเจอคุณในวันเนี้ย เออเจอไม้งามเมื่อยามขวานบิ่นอะไรประมาณนี้เนาะ สุภาษิตเขาบอกว่า แต่ มันก็เป็นอะไรซึ่งที่ เขาบอกได้เลยว่าคุณเป็นอะไรที่ดีต่อเข้ามาแล้วมันดีต่อใจ ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาดู มีคุณค่า ทำให้เขารู้สึกสบายใจ เขาได้รับการดูแลใส่ใจจากคุณ ในวันที่ช่วงที่อยู่ด้วยกันน่ะ ต่างคนต่างดูแลเทคแคร์ห่วงใยใส่ใจกัน เป็นพลังงานไพ่ที่จะจะมีการจะเข้ามาเริ่มต้นใหม่ จะมาหยิบยื่นสิ่งของมีค่า การมาง้อกันครั้งนี้ก็คือเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เขาตัดไม่ได้จริงๆค่ะ คนที่จบกันไปแล้วเนาะ จะมาหาทางออกร่วมกันเนี่ย เขาคิดเรื่องของคุณวนไปเวียนมาอยู่ตลอด ในหัวแต่ละวันคิดแต่เรื่องของคุณว่าจะทำยังไง เขาอยากจะกลับมา อยากให้เรากลับ เขาและคุณกลับมาคืนดีกัน เขาภาวนาค่ะ อยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณและเขาได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้ค่อนข้างที่จะผูกพันกับคุณเนาะ พวกคุณน่าที่จะเคยคาดหวัง ที่จะ อ่าอะไรด้วยกันมากๆก่อนหน้านั้นเขาค่อนข้างที่จะคาดหวังมั่นคงกับคุณนะคะ แต่ก็ทำให้คุณต้องเสียความรู้สึกไป แล้วก็ต้องจบต้องนิ่งต้องเงียบกันไป มันเป็นการรอคอยที่อยากจะเข้าหาคุณ ถ้าคุณบล็อกเขานะ เหมือนเขาพยายามรอคอยที่จะเข้าหาคุณ รอคอยการเดินทาง เขาไม่ปล่อยคุณค่ะ เป็นฟีลอารมณ์ที่อยากจะไปข้างหน้าด้วยกัน ยังรอคอยการเดินทางที่จะมาหาคุณ เขารักคุณค่ะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้รักคุณมากๆ คุณคือเป้าหมายในชีวิตเขา คุณคือสิ่งดีๆในชีวิตของเขา ต่อให้คุณจะบล็อกเขานะคะ ตอนนี้นะ เขาจะเข้ามาพยายามกับคุณ เขาไม่ได้ยอมแพ้นะคะ กับคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่เขา เขาจะกลับมามอบความมั่นคงให้กับคุณ กลับมาจริงจังบางพลังงานมาขอแต่งงานนะคะ เขามองว่าคุณคือเนื้อคู่เขา คนคนนี้รักคุณค่ะ เขาไม่ได้คิดกับคุณเล่นๆ ถ้าคุณ ถ้าคุณมองว่าการก่อนหน้านั้นบางพลังงานอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกแอบคบแอบคุย หรือไม่มีความชัดเจนอะไรใดๆ หรือเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็ตาม นั่นคือเป็นอุปสรรคและปัญหาระหว่างคุณกับเขา แต่เขาจะกลับมาพยายามกับคุณและพยายามมาสร้างความมั่นคง อยากจะมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณ เขารู้สึกว่าเขารักคุณมาก คุณคือเนื้อคู่ของเขา นะคะ พลังงานค่อนข้างที่จะเว้าวอนมากเลยอะ เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นโดยกระทันหันระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเกิดขึ้นมันพังลงโดยกระทันหันที่ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น แต่แล้วก็ในที่สุดแล้วก็เหมือนหันหลังจากกันไป move on จากกันไป แต่เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขายังอยากจะไปต่อกับคุณ ขณะที่คุณก็พยายามที่จะ move on จากเขา เขามีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่าง เขาอยากจะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ ก่อนหน้านั้นคุณจะอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจกับบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่าต่อให้คุณจะ ตั้งใจกับความรักนี้มากแค่ไหน แต่คุณไม่ได้รับความยุติธรรม หรือมันเป็นความรักที่มันไม่ไม่โอเคอะ มันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย เขาจะกลับมา มอบความยุติธรรมให้กับคุณ หรือการที่คุณหันหลังไปจากเขา บางครั้งเขาก็มองว่ามันสมควรแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึก ทำให้คุณเสียใจ ถ้าคุณจะไปจากเขามันก็สมควรแล้ว เขาเห็นเลยว่าตอนนี้เขารู้สึกเหนื่อยมากๆ เขารู้สึกถอดใจกับชีวิต ที่รู้สึกว่าตอนนี้ เหมือนคุณจะ ไม่จับมือไปพร้อมกับเขาแล้ว เหมือนคุณเหนื่อย คุณถอดใจกับสถานการณ์ แต่คนคนนี้ยังเฝ้ารอ คุณอย่างใจเย็น รอจังหวะโอกาสเวลาที่จะได้หวนกลับมา เขายังนึกถึงนะคะ ช่วงเวลาที่อยู่กับคุณ ไปกินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน เขายังนึกถึง เขายังผูกพันกับคุณมากๆ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณ มันเป็นพลังงานไพ่ แห่งความผูกพันนะคะ ไพ่พลังงานนี้เนาะ ไพ่พลังงานของพวกคุณต่อให้จะเป็นรักสถานะไหน แต่บอกได้เลยว่าผูกพันกันมากๆ ค่อนข้างที่จะตัดกันยากอะค่ะ แล้วก็รักกันมากด้วย จะมีการเดินทางมานะคะ เขาไม่ยอมแพ้นะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงแม้ว่ามันจะยาก ถึงแม้ว่ามันจะต้องอดทนอดกลั้นกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้ว่ามันจะมีความแตกต่าง กู กูไปซ้ายไปมึงไปขวา กูขาวมึงดำ หรือจะพูดอะไรไม่ค่อยจะเข้าหูกันยังไงก็ตาม มันมีความแตกต่างกันอยู่ตรงนั้น หรือมีระยะทางกันอยู่ตรงนั้นก็ตาม แต่คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ยอมแพ้ค่ะ เขาจะสู้ สู้แบบ สู้แบบขาดใจอ่ะ เขารู้ใจตัวเองแล้วค่ะ เขาได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าการจบกันไปครั้งนี้ จริงๆแล้ว ความต้องการความรู้สึกเขามันชัดขึ้นทุกวัน เขาอยากกลับมา support คุณ เขาอยากกลับมาขอโทษคุณ เขาอยากกลับมาดูแลคุณ เขาอยากขอคืนดีกับคุณนะคะ จะมีการเดินทางมาเนาะ ถึงแม้ว่าคุณตอนนี้จะไม่พูดไม่คุยกับเขาก็ตาม ดูคุณปฏิเสธเขามากๆ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณดูเหมือนไม่แคร์ไม่สนใจเขา ไม่แคร์เลยอะตอนนี้ดูคุณปฏิเสธเขามากๆ เพราะว่าคุณเสียความรู้สึกกับเขา คุณ คุณดูเรื่องมากไปเลยอะค่ะ ตอนนี้คุณ เหมือนกับคุณอยู่ได้ เหมือนไม่ได้แคร์ แล้วก็ไม่สนใจ คุณมีอีโก้มากๆ ตอนนี้นะ แต่ยังไงก็ตามเขาจะกลับมาดูแลคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมองว่าฉันดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องมายุ่งอะไรอย่างนี้ ฟีลอารมณ์ของคุณอะ แต่เขาก็ยังอยากจะดูแลคุณ ตอนนี้เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์มากๆนะคะ แล้วคุณเองก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไม่เหมือนเดิม คุณเอาแต่ใจมากๆ ตอนนี้เหมือนคุณจะไม่รับฟังเขาเลย แล้วคุณค่อนข้างที่จะไม่ยอมเขานะคะ คุณเอาแต่ความรู้สึกของตัวเอง หรือเขาก็ได้นะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ ตอนนี้เป็นฟีลอารมณ์ที่คุณเอาแต่อารมณ์และความรู้สึกเหตุผลของตัวเองเหมือนจะไม่ยอมเขาแล้วนะคะ แต่เขายังไงเขาก็อยากจะขอคืนดีเนาะ เป็นพลังงานที่การที่ไม่มีคุณเขาโดดเดี่ยวมากค่ะ เขาเหงา เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณเนาะ พลังงานหน้าไพ่ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ แต่คุณก็ดูเหมือนตัดเขาออกไปจากชีวิต เหมือนเด็ดขาดมากๆ ตอนนี้คุณดูชัดเจน ดุดันเด็ดขาดมากๆ ถึงแม้เขาอยากจะพยายามเข้ามาเคลียร์ มาพูดมาคุยยังไงก็ตาม บางพลังงานนี่อาจจะเป็นรักในทางเลือกนะคะ คุณเหมือนกับไม่อยากจะไปเป็นตัวเลือกของใคร อะไรยังไงก็ตาม คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้แคร์แล้ว ถ้าจะให้คุณไปอยู่ในจุดที่มันไม่โอเค ตอนนี้คุณบล็อกเขานะคะ คุณเหมือนไม่เปิดใจรับฟัง คุณขออยู่คนเดียว ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตไป เหมือนเป็นพลังงานที่การอยู่คนเดียวคุณก็สบายดี แล้วคุณเลือกที่จะหันหลังนะคะ เป็นพลังงานไพ่ที่เหมือนหันหลังออกไปเหมือนไม่รับฟังอะไรเลย ถึงแม้ว่าคนคนหนึ่งจะตั้งใจพยายามมากแค่ไหนก็ตาม แต่คนคนหนึ่งเมินมากๆ เมินเฉยใส่มากๆนะคะ แล้วก็มันทำให้คนคนหนึ่งทำอะไรไม่ได้เลยอะ ขอมีระยะห่างค่ะ ถ้าเป็นความรักที่แอบคบแอบคุยเป็นคนคุยในลับๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ในจุดนั้นแล้ว รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากพอ ขอจบเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตของตัวเองใหม่ดีกว่า นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ถึงแม้ว่าคนคนหนึ่งจะรักและยังไง ห่วงมาก อยากมาดูแลยังไงก็ตามแต่คนคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเอง มีคุณค่ามากพอ แล้วสามารถดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องการจะไปเสียความรู้สึกกับความแบบนั้นอีกแล้ว ไม่อยากจะเป็นภาระทางความรู้สึกของใคร เพราะฉะนั้นไม่อยากจะไปพยายาม แต่เห็นเลยว่าคนคนหนึ่งเสียใจมากๆ แล้วค่อนข้างรู้สึกเสียดายกับความรักครั้งนี้ แต่คนคนหนึ่งตั้งใจแล้วค่ะ ที่จะออกไป ไม่อยากจะอยู่จุดนี้ แต่บอกได้เลยว่าคนคนหนึ่งมั่นคง และอยากจะดูแล อยากจะเปย์ อยากจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนคนหนึ่งนี่อยู่ตรงนี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าพลังงานอีกพลังงานหนึ่งรู้สึกว่าไม่รับฟังแล้วค่ะ เอาความรู้สึก เอาเหตุผล เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นหลักแล้ว แล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แล้วก็ชัดเจนแล้วนะคะ แต่ก็ต้องรอดูกันไปค่ะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าตั้งใจมากที่จะกลับเข้ามากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนอยากจะกลับเข้ามาดูแล จะกลับเข้ามา support อยากกลับมาทำความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดี เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คิดช้าไปไหมอ่ะ ก่อนหน้านั้นทำไมปล่อยให้มันจบ ปล่อยให้กันต้องเสียความรู้สึก ปล่อยให้กันต้องเสียใจ ถ้าคิดเร็วกว่านี้ เรื่องนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ คุณอาจจะไม่หันหลัง คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ไม่ปิดกั้น คุณอาจจะเปิดใจ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณน่าที่จะเต็มที่แล้วกับความรักครั้งนี้ แต่สิ่งที่ได้ก็คือความเจ็บ ความเสียใจ ความไม่ชัดเจน ความไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน การหักหลังกัน เพราะฉะนั้นวันนี้มันเห็นได้ชัดว่าต่อให้คนคนหนึ่งจะพยายามมากแค่ไหน แต่คนคนหนึ่งรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้ว มันหมดแล้ว หมดเวลาแล้วที่จะมาให้โอกาสเสียเวลา แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนและก็เด็ดขาดมากๆ นี่คือพลังงานคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับผู้อ่านในช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ